สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าอ้อยก็จะเดินไปหาทนายไปพบทนายนะคะ จากบ้านตอนนี้เดินมาได้ครึ่งทางแล้วค่ะ วิวสวยก็เลยถ่ายให้ดูอีกนะคะ แต่ว่าระยะทางการเดิน โอ้ยขอประทานโทษค่ะ สามกิโลได้ค่ะท่านผู้ชม เมืองไทยเราบางคนเพื่อนๆบอกมีเพื่อนโจที่ไปอยู่แถวคลองไผ่โคราชบอกว่าเดินหนึ่งกิโลนี่โอ้ยตายแน่ๆขอโทษนะเพื่อนโจนะ นี่เพื่อนอ้อยเดินสามกิโลกว่าๆค่ะ ไปกลับก็เกือบเจ็ดกิโลค่ะ ค่ะอยู่ต่างประเทศไม่ใช่สบายนะคะ มันก็มี สบายบ้าง แต่ลำบากก็เยอะ เพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเรา เมืองนี้เป็นเมืองเล็กไม่มีรถเมล์ป้าอ้อยต้องเดินสามกิโลว่าทำไมไม่มีจักรยานไม่มีมอเตอร์ไซค์ค่ะ มอเตอร์ไซค์ไม่มีค่ะ แต่จักรยานน่ะของคุณผู้ชาย แฟนใหม่น่ะมันเป็นจักรยานผู้ชายแบบสูงๆแล้วก็มีที่คั่นตรงกลาง ปั่นไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องเดินนะคะค่ะ ดูค่ะ เดินไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้ก็เป็นเมืองเขานะคะ ที่ป้าอ้อยจะเดินเข้าในเมืองนะคะ ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นทะเลสาบ ค่ะ ด้านหลังป้าอ้อยก็ เป็นโรงงาน ที่เดินผ่านมานะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ที่ป้าอ้อยอยู่ เดินผ่านมามากิโลกว่าๆแล้วได้ครึ่งทาง ต่อไปก็จะเดินผ่านในเมืองเข้าไป แล้วก็ทะลุไปอีกฝั่งเมืองหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าไปเจอทนายความหรือว่ายังไงบ้างนะคะ ก็เดินลอด อ่าสะพานไม่เดินขึ้นมาบนสะพานข้ามสถานีรถไฟมาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็ถึงในเมืองแล้วค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเดินผ่านใจกลางเมืองไปอีกนะคะ ที่นี่ วิวสวยค่ะ ทะเลสาบภูเขา แต่ว่ามันเป็นเมืองเล็กๆ แล้วเขาก็เสาร์อาทิตย์เขาก็ปิดเงียบร้านรวงนี่จะปิดหมดเลย เป็นเหมือนเมืองร้างป้าอ้อยก็โอ้ย ไม่น่าอยู่อยู่ไม่ไหวแล้วล่ะ โอเค เดี๋ยวป้าอ้อยจะเดินต่อนะคะ ท่านผู้ชมป้าอ้อยก็จะข้ามถนนตรงนี้ไปอีกนะคะ ผ่านโบสถ์นี้ไปแล้วก็ผ่านแยกข้างหน้าไปอีก กว่าจะถึงนะคะ ก็จะใช้เวลาอีกน่าประมาณสิบห้านาทีนะคะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ เดินมาถึงตรงนี้ถ่ายให้ดูอีกนะคะ ตรงนี้เป็นโบสถ์ แล้วก็ไอ้ที่เห็นข้างล่าง นั่นคือมีหลุมฝังศพด้วยนะคะ ค่ะ เป็นบริเวณของโบสถ์อันนี้นะคะ ฝั่งนู้น เป็นสำนักงานเขาที่ขาวๆ เป็นออฟฟิศของโบสถ์นะคะ ค่ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะเดินต่อค่ะ ค่ะ ท่านผู้ชมป้าอ้อยก็มาถึงแล้วค่ะ จุดหมายปลายทางใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับสิบห้านาทีนะคะ เดี๋ยวจะดูระยะทางว่ามันเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจะออกมาเล่าให้ฟังว่าคุยกับทนายแล้วเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ป้าอ้อยอุมา จะมาเล่าเรื่อง สามีปลอมลายสามีเก่าที่ตายไปแล้วนะคะ ปลอมลายเซ็น และก็ไปกู้เงิน คือมันจะมีสองข้างข้างหนึ่งสามีเอ่อเซ็นใช่ไหมคะแล้วก็ข้างหนึ่งภรรยาเซ็นก็คือ ตอนนั้นป้าอ้อยไม่ได้อยู่กับเขาปีสองพันสิบเก้าเรา ไปอยู่บ้าน ที่ว่าทางรัฐบาลช่วยจัดหาให้อยู่นะคะ เพราะแกเมามากตอนนั้นเลิกกับแกไป ก็แกก็ปลอมลายเซ็นเรากู้เงิน ตอนนั้นป้าอ้อยอุมา ครั้งก่อนป้าอ้อยอุมามาเล่าก็แบบ สภาพจิตใจย่ำแย่มาก แต่พอมาณบัดนี้ ทำใจได้แล้ว แล้วก็ ขอใส่แว่นตาก่อนนะคะมันจะได้มองเห็น อ่า แล้วก็ พอดีป้าอ้อยวันนั้นที่ไปหาทนายนะคะ ไปหาทนายแล้วเดินไปหาทนายตั้งหลายกิโลเมตร คือถ้าประเทศไทยเราก็โอ้ยทำไมลำบากจังเลยทำไมอยู่เมืองนอกเป็นอย่างนั้น มันเป็นเรื่องธรรมดาปกติค่ะฝรั่งเขาก็เดินกันเห็นไหมคะฝรั่งกับเอไปเมืองไทยเราเขาเดินเขาถือว่าเป็นออกออกการออกกำลังกายค่ะแต่ดีค่ะป้าอ้อยผอมลงเยอะเลยไปอยู่ที่เมืองนั้นแล้วเดินมันไม่มีรถเมล์ เดินแล้วแบบหน้าท้องหายเลยค่ะสบายเลยไม่ต้องไปลดหุ่นอะไรโอเคละตอนเนี้ยนะคะ ก็คือไปถึงก็ไปบอกทนาย ว่ามันเป็นอย่างนี้นะฉันไม่ได้อยู่กับเขานะปีสองพันสิบเก้าอ่ะฉันไปอยู่กับ บ้านรัฐบาลที่นี่เขาเรียก อ่าเป็นแผนกเอ่อเอ่อซูเอ่ออะไรล่ะซูเชนเอ่อ socialtjänsten ภาษาสวีเดนนะคะ ก็ออกเสียงยากหน่อย อ่า และทีนี้ก็คือ เราก็มีพยานหลักฐานว่าเราอยู่กับทางนั้นซึ่งเจ้าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ปล่อยเราไปไหนไปด้วย ก็คือเราไปด้วยกันทั้งแก๊งที่อยู่ในบ้านหลังนั้นที่หลายคนที่ ที่ว่า มันจะมีกรณีที่ไปอยู่ตรงนั้นคือสามีทำร้ายสามีขู่สามี กินเหล้าติดเหล้าติดยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ให้ไปอยู่บ้านหลังเดียวกันบ้านเราก็น่าจะหมายถึงบ้านผู้หญิงบ้านฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ่า ก็เราก็มีเจ้าหน้าที่ที่ที่นั่นเป็นพยานให้เราได้ว่าเราไม่ได้อยู่กับเขาเขาปลอมลายเซ็นเรา แล้วก็ทีนี้ก็ป้าอ้อย อุมาก็ไปแจ้งความเรียบร้อยว่าเขาปลอมลายเซ็นเราทางตำรวจเขาก็ออกใบตรงนั้นให้ แล้วก็ทางทนายความก็โทรกลับไปบอกไอ้ แบงค์ตัวนั้นมันมันไม่เชิงเป็นแบงค์มันเป็นเหมือนบริษัทที่ว่าให้กู้เงินน่ะอืม ก็แต่เขาเป็นบริษัทใหญ่อ่ะเขาก็ลงท้ายด้วยแบงค์นะเราก็ไม่รู้ว่ามัน มันมัน มันเป็นแบงค์เหรอคือมันให้กู้อย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็คือเอาดอกเบี้ยสูงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอืมเป็นเอกชน แล้วก็ อ่า บอกเขาทางนั้นเขาก็ตกใจอยู่ว่าฮะ อุมาเขาแจ้งความแล้วเหรอแจ้งความแล้วเรียบร้อย ว่า อ่าสามีเก่าเขาปลอมลายเซ็นเขาอ่าทางนั้นเขาก็ตกใจแต่เขาก็คือรับรู้แต่ก็เป็นเรื่องของเขาว่าเขาจะจัดการยังไงอืม แล้วก็ เสียงอะไรวะอืม แล้วก็ ทนายป้าอ้อยอยู่ในช่วงลำบากทำไมป้าอ้อยมีเงินไปหาทนายเหรอหรือยังไง คือ ไม่ได้มีเงินค่ะทนายฟรี เป็นของ ทางรัฐบาลค่ะก็ ของ Socialtjänsten นี่แหละค่ะ ก็เรา ก็คือเขามีให้อ่ะเราไปติดต่อเขาว่าเราลำบากเราไม่มีใครเราไม่มีเงินเราไม่มีคนช่วยเหลือไม่มีอะไร ก็คือเขาก็จะ ติดต่อให้นะคะแต่ครั้งแรกนะป้าอ้อยก็คือตอนนั้นจิตตกมากตอนที่ เจอ เรื่องสามีตายแล้วก็ไม่มีที่อยู่อาศัยลำบากงานก็ไม่มั่นคงนู่นนู่นนี่นี่ ก็จะกลับไปเอาของก็ไม่ได้เพราะว่า เราไม่ได้จดทะเบียนกันเคยจดแล้วหย่าค่ะ ก็ตอนนั้นว่าจะกลับเมืองไทยก็เลยหย่า แต่ตอนนี้ไม่ ก็คือ ไม่ได้กลับเพราะว่ามันก็มีเรื่องราวเหมือนที่เล่าเล่ามานะคะถ้าใครติดตามก็จะรู้นะคะแล้วเสร็จแล้วทีนี้ป้าอ้อยอุมาก็ ก็ไปหาอ่ะแจ้งความอะไรเสร็จหาทนายเสร็จทุกอย่างก็คือโอเค ก็คือ ยังไงเราก็ไม่ต้องจ่ายเพราะเราไม่ได้ทำเราก็ยืนการว่าเราไม่จ่ายแต่แต่ตั้งแต่ที่ทนายโทรไปเขาก็เงียบเขาก็ไม่กล้าส่งอะไรมาหาเราอีกเลยก็คือถ้าเขาส่งเราก็สามารถแจ้งความกลับได้ว่าเขาแบบ เหมือนทำให้เราเสียชื่ออะไรทั้งที่ไม่ใช่ตัวเราเขาก็รับรู้แล้ว คือลายเซ็นนะมันพิสูจน์กันได้ อืมนะคะก็คือถ้าเรากล้าไปแจ้งความกับตำรวจเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับแล้วล่ะว่าเรา คือไม่ได้แจ้งความเท็จ เพราะที่นี่เนี่ยกฎหมายเขาแข็งแรงมาก อืมนะคะ ก็ประมาณนั้น ค่าใช้จ่ายทนายก็ไม่มีนะคะ ถ้าใครก็จะดำเนินเรื่องอะไรก็ขอความช่วยเหลือจาก ทางโซซิออนได้นะคะ แต่ว่าถ้าช่วยเยอะๆ บางทีเขาก็ไม่ช่วยอย่างป้าอ้อยอะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยเขาไม่ช่วย เพราะว่าเขาบอกว่าเราอะมีวุฒิการศึกษาคือป้าอ้อยเรียนจบผู้ช่วยพยาบาลที่นี่แล้วอ่านออกเขียนได้ภาษาสวีเดนชัดเจนนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่มีอะไรทีนี้ ก็ตรงนั้นก็จบไป อืม ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ถ้ามีใครอยากถามอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ที่เป็นนิ้วโป้งขึ้นอย่างนี้นะคะ ไลค์คือชอบนะคะ อย่าเอานิ้วลงนะ อันนี้คือไม่ชอบนะ ต้องเอาอันนี้นะคะ ขึ้นนิ้วโป้งอยู่ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอ และกดแชร์มันก็จะเป็นรูปลูกศรนะคะ นั่นคือแชร์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคือตัวแดงๆอยู่ฝั่งขวามือข้างล่างนะคะ อ่า follow ติดตามภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาไทยก็มีติดตาม แล้วก็มีภาษาสวีเดนจำไม่ได้แล้วคืออะไรนะคะ ค่ะ อ่า ก็อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากติดตามเรื่องเล่าของเมียฝรั่งที่แบบชัดเจนแจ่มแจ้ง ไม่โกหกไม่ตอแหล ฝากป้าอ้อยอุมาไว้ด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ